และสำหรับสายมูด้วยแล้วก็ชอบท่องเที่ยวด้วย ห้ามพลาดงานนี้นะคะ เพราะว่าจะพาไปเที่ยวตามรอย 72 เส้นทางสายศรัทธาที่ทรงคุณค่า 55 เมืองน่าเที่ยว กับอาจารย์คฑาชินบัญชรที่นครพนมกันค่ะ
อาจารย์คฑาชินบัญชรพรีเซนเตอร์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับผู้บริหารบริษัท Max Solution Service จำกัด บริษัทในเครือ PTG และผู้บริหารบริษัท CP Land จำกัดมหาชน พร้อมด้วยสื่อมวลชน เดินทางร่วมกิจกรรมในโครงการ PT Max Card ท่องเที่ยว 72 เส้นทางสายศรัทธา 55 เมืองน่าเที่ยว ไปกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และพันธมิตรตะลุยท่องเที่ยวที่จังหวัดนครพนม ไฮไลท์ที่สำคัญคือการกราบสักการะพระธาตุพนม ตำนานความเชื่อพญานาค 7 ตน และโบสถ์คริสต์โบราณ วัดนักบุญยอแซฟ บ้านคำเกิ้ม นอกจากนี้ยังได้นั่งรถรางชมวิถีเมืองนครพนมตลอดเส้นทางแม่น้ำโขง รวมถึงร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ในการบวงสรวงองค์พญาศรีสัตนาคราช ซึ่งนำพิธีการโดยอาจารย์คฑาด้วยค่ะ
สำหรับในครั้งนี้ผู้ร่วมกิจกรรมได้อธิษฐานจิตขอพรและรับพลังบวก พระบรมสารีริกธาตุพระอุรังคธาตุที่องค์พระธาตุพนม วัดพระธาตุพนม ได้มาอธิษฐานจิตที่องค์พญาสัตตนาคา พญานาคทั้ง7ตนที่มีชื่อเป็นอริยทรัพย์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเรายังได้ไปอธิษฐานจิตขอพรที่พระธาตุท่าอุเทน ซึ่งอยู่ทางเหนือสุดตามตำรามหาทักษา เชื่อกันว่าเทวดาประจำวันศุกร์ปกปักรักษาอยู่ มารับพลังบวกดีๆด้วยกันกับ 55 เมืองน่าเที่ยว 72 เส้นทางสายศรัทธากับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยกันครับ
นับเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและกิจกรรมส่งเสริมการตลาดเมืองรองภายใต้แนวคิด ชวนคนไทยเที่ยวตามรอยเส้นทางสายศรัทธาที่ทรงคุณค่าในเมืองรอง ที่มีเป้าหมายเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวและเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยวภายในประเทศ กลับสู่เมืองรอง รวมถึงการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมคตินิยม ให้คงอยู่เป็นสมบัติของท้องถิ่นและวิถีชุมชนต่อไป